งานทะเบียนนักเรียนจะจัดทำข้อมูลประกอบรูปหมู่ จบการศึกษาของนักเรียนชั้นม สาม และม หก โดยข้อมูลของบุคคลดังกล่าวจะถูกนำไปวางใต้ภาพถ่าย เพื่อให้ข้อมูลมีความถูกต้องสมบูรณ์ จึงขอให้นักเรียนใช้โปรแกรมเพื่อระบุบุคคลในภาพ โดยมีแนวปฏิบัติดังนี้ การนับแถว แถวที่หนึ่ง คือนักเรียนที่นั่งด้านหน้าสุดในภาพ แถวที่สอง คือแถวที่ประกอบด้วยคณะผู้บริหาร คุณครู และนักเรียน แถวที่สาม คือนักเรียนที่ยืนด้านหลังแถวที่สองถัดขึ้นไป และแถวที่สี่ คือนักเรียนที่ยืนอยู่ในแถวบนสุด การนับคนให้นับจากซ้ายไปขวา เช่น นักเรียนที่นั่งซ้ายสุด เป็นนักเรียนแถวที่หนึ่ง คนที่หนึ่ง นักเรียนที่นั่งถัดไปด้านขวามือ นับเป็นแถวที่หนึ่ง คนที่สอง ส่วนแถวอื่นๆ ก็นับเช่นเดียวกับแถวที่หนึ่ง นักเรียนที่นั่งซ้ายสุดดังตัวอย่าง นับเป็นแถวที่สอง คนที่หนึ่ง เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา ให้คลิกที่ปุ่ม เปิดใช้งานเนื้อหาเรามาดูตัวอย่างการกรอกข้อมูลของคนที่หนึ่งแถวที่หนึ่งกันค่ะเมื่อต้องการเพิ่มข้อมูลของคนถัดไป ให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มนักเรียนสามารถค้นหาโดยพิมพ์บางส่วนของชื่อ โปรแกรมจะแสดงชื่อที่ใกล้เคียงขึ้นมาให้เลือก หากต้องการลบข้อมูล ให้คลิกที่ด้านหน้าของแถวที่ต้องการลบ โปรแกรมจะไฮไลท์ข้อมูลของทั้งแถว จากนั้นคลิกที่ปุ่มลบ หรือกดแป้น Delete ที่คีย์บอร์ด และกดปุ่มใช่เพื่อยืนยันการลบข้อมูล กรณีบุคคลในภาพเป็นคุณครูหรือผู้บริหาร ให้นักเรียนเลือกแถวที่ คนที่ ห้อง ตามปกติ ส่วนชื่อบุคคลให้เลือก Teacher